นี่ก็จะเป็นสวนแตงของพ่อแม่ผมนะ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ ซึ่งสวนแตงมันจะอยู่ติดกับแปลงเก่าที่ผมปลูกนะครับทุกคน ก็ของแม่ผมปลูกก่อนผมได้ประมาณสามวันฮะ ก็ใบเลี้ยงเริ่มออกมาสองใบแล้วครับทุกคน สุดลูกหูลูกตาจริงครับ ฝั่งนู้นเลย ติดกับถนนเลยครับ ของผมก็อยู่ฝั่งนี้นะ ซึ่งจะมีท่อแป๊บสีน้ำเงินแบ่งกลางครับ อ่า นี่นะ แต่ของผมได้ผมเอาจอบยกล่องนะครับทุกคน แต่ของพ่อแม่ผมไม่ได้ยกนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูฮะ ศัตรูของเมล็ดแตงผมมันก็คือมดนี่นะฮะ มันกำลังขนเมล็ดข้าวอยู่แล้วทุกคน ซึ่งผมได้เอายามาวางเรียบร้อยนะ เอายาผสมน้ำผึ้งครับทุกคน เท่าที่ผมลองนี่ยาผสมน้ำผึ้งน่าจะตายดีที่สุดแล้วนะ ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันผมเอาขนมที่เป็นขนมปังฮะ มาผสมกับยาแล้วมันไม่ตายนะ ผมลองเอาผสมกับน้ำผึ้งดูฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอัปเดตดูว่ามันตายดีหรือเปล่าครับทุกคน ด้วยความที่ผมกำลังจะมาเก็บแตงกินนะทุกคน แล้วผมก็มาเจอนี่ฮะ สัตว์ มันเป็นกระต่ายครับทุกคน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นนกคู่นะ ดูไปดูมาเป็นกระต่ายฮะ ผมตกใจเลยเป็นลูกกระต่ายด้วยนะทุกคน ตัวน่าจะยังไม่ใหญ่ครับ เพราะแม่เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ แต่กระต่ายตอนกลางวันเขาก็นอนนะ เขามักจะออกมาหากินตอนกลางคืนครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำอีเท่าของผมนะ ซึ่งตัวนี้พ่อผมก็ใช้มาประมาณตั้งแต่ผมเด็กๆนะทุกคน เครื่องก็เก่ามากฮะ อยู่นานมากด้วยฮะ ตอนนี้ผมเปิดดูว่ามีน้ำหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ผลปรากฏว่าน้ำไม่มีครับ ต้องเติมน้ำให้เต็มก่อนนะทุกคน เราถึงจะเปิดเครื่องน้ำถึงจะขึ้นนะครับ ก็เติมมือซ้ายไม่คล่องครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นมือขวาดีกว่าครับ ไอ้น้ำดำๆนี่มันเป็นน้ำฮิวมิกนะทุกคน ผมจะปล่อยตามระบบน้ำตั้งแต่รอบแรกที่ผมจะลงมาเล่นนะทุกคน แต่ตอนนี้คือมันหลงเหลือไว้ในถังนะทุกคน มันอาจจะทำให้น้ำดำหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เติมจนกว่าน้ำจะเต็มนะทุกคน อ่าในที่สุดมันก็เต็มแล้วฮะ ก็ปิดฝาครับ ปิดฝาเสร็จเดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะ ผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเครื่องสตาร์ทสูบน้ำผมเนี่ยน่าจะไม่เหมือนของใครนะ <laughs> ใช้เชือกหมุนเอาครับ อันดับแรกดึงโช้คก่อนฮะ แล้วก็เร่งนิดหนึ่งครับ แล้วก็เปิดเครื่องได้ครับ ก็เอาเชือกใส่ในนี้ก็หมุนนะ ก็หมุนแบบนี้นะทุกคน พอหมุนเสร็จก็ดึงครับ สตาร์ทรอบแรกไม่ติดครับ เดี๋ยวเรารอบสองกันนะ ทำไมรอบนี้มันแปลกๆ ทำไมมันไม่ค่อยติดนะ รอบสามไม่ติดครับ ผมก็เลยเปิดดู น้ำมันหมดนะทุกคน <laughs> น้ำมันหมดนะต้องเติมน้ำมันก่อนครับ ผมขอใส่แค่น้ำมันไม่เยอะครับทุกคน เพราะว่าผมจะเปิดระบบน้ำหยดทั่วสวนของผมแค่สิบนาทีนะ เพราะว่าสิบนาทีผมก็ไม่ได้เร่งเครื่องแบบให้มันแรงเท่าไหร่นะ มันก็เลยประหยัดน้ำมันไปหน่อยครับ สรุปแล้วตอนที่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วมือถือมันไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นมาแล้วครับ น้ำก็ค่อยๆเข้ามาในสายนะ สายก็เริ่มพองตัวแล้วครับทุกคน ซึ่งน้ำก็จะหยดทีละหยดทีละหยดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใครจะรู้ว่าผมใช้สายขนาดไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนเลยนะ ตอนนี้ผมเปิดรอบเดียวหมดสวนเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ถ้ามันไหล ของผมใช้แค่หนึ่งรูนะ บางคนเขาใช้สองรูครับ เดี๋ยวรอบสองผมจะเปลี่ยนเป็นสองรูแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรอยรั่วครั้งแรกเลยนะ ด้วยความผมไม่ค่อยมีงบเลยนะ ประหยัดงบสุดๆแล้วทุกคนใช้สายเก่าของพ่อที่ไม่ใช้แล้วมาต่อใหม่นะ ซึ่งต่อจากสายก็เป็นท่อแป๊บนะ ผมเอาเกลียวที่เป็นเหล็กอะ เอามายึดกับสายอีกรอบนึง แล้วก็เอาสายยางในรถนะมารัดอีกรอบนึง แต่ก็จะมีรั่วอยู่ครับทุกคน ส่วนท้ายของสายเนี่ยผมก็จะมัดแบบนี้นะ ประหยัดงบดีครับทุกคน ที่รูใส่น้ำอ่าใส่น้ำหยดมันไม่ตรงนะ เพราะว่าหนูมันกัดนะทุกคน หนูมันกัดตรงไหนผมก็เอาวาล์วมาติดตรงนั้นเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีสายลงเหลือให้ต้องใช้แล้วครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศท้ายสวนแล้วนะ ซึ่งมันติดกับถนนนะครับทุกคน ถนนจากตรงนี้ไปก็มีอีกแค่ สามสี่ เมตรนะ อยู่หลังสวนข้าวโพดนี่เลย อ่า เรียบร้อยครับทุกคน ผมลืมเอาเทปมาฮะ ตอนแรกผมจะเอาเทปมารัดเอานะ แต่ลืมฮะ เลยเวลาแค่ห้านาทีผมก็เลยจับเอาครับ เผื่อว่าแปลงนี้มันจะชุ่มน้ำขึ้นมานิดหนึ่งก็ยังดีครับ นี่ก็จะเป็นเมล็ดแตงครับสีขาวเลย พอดีหลุมนี้น่าจะลืมกบดินนะ <laughs> ดินน่าจะกบนิดเดียวฮะ สุดท้ายแล้วก็มีรากออกมาจริงๆครับทุกคน อ่า ผมขอเอาดินปิดหน่อยครับ กลัวเดี๋ยวมดขนเอาไปกิน ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นสายน้ำหยดของผมนะ คืออัตราการไหลสามลิตรต่อชั่วโมงครับ หนา ศูนย์จุดหก มิลครับ แล้วก็ห่าง สิบ เซนนะ แล้วก็หนึ่งรูครับ